อิทธิพลของดวงดาว ดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้ส่งผลอย่างไร ในช่วงเวลาของดาวย้าย หรือดวงดาวที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนั้นต้องระวัง ดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ถูกยกให้เป็นดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์ หรือหัวหน้าของดาวดีที่ให้คุณมากกว่าโทษ ตรงข้ามกับดาวเสาร์ที่ถูกยกให้เป็นดาวประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์ ดังนั้น เมื่อดาวพฤหัสสถิตอยู่ในราศีไหน เรือนชะตาอะไรนั่นหมายถึงการนำโชคมาให้ ในเรื่องที่ต้องเกี่ยวข้องกับภพเรือนนั้นๆ หรือแม้จะเป็นภพเสียก็ตาม ได้แก่อริ มรณะ วินาศ ก็ยังให้คุณอยู่ สำหรับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียนั้น โดยเมื่อเกิดความเสียหายขึ้น แล้วถึงได้รับผลดีตามมา ดาวพฤหัสสถิตอยู่ในณราศีใด ราศีหนึ่งเป็นเวลา1ปี ในช่วง1ปีนั้นอาจจะมีโคจรวิปริตข้ามราศีได้ ก่อนจะย้ายเข้าสู่ราศีถัดไป ดังนั้นต้องใช้เวลา 12 ปีถึงได้โคจรครบ1รอบจากราศี และในวันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวพฤหัสได้โคจรจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ ถือเป็นการวนกลับมาครบอีกหนึ่งรอบ และก้าวขึ้นสู่รอบใหม่ ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมาก มาฟังสรุปภาพรวมดวงทั่วไปของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนพฤษภาคมได้ในคลิปนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงชะตาครั้งนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างมาก เพราะดาวพฤหัสเป็นตัวแทนเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิก นอกจากนั้นยังเป็นตัวแทนในเรื่องของบริวาร ซึ่งพอย้ายเข้าสู่ภพอริ จึงทำให้การบริหาร การจัดการ การเงินก็มีมุมที่จะต้องติดขัดได้ มีเหตุให้ต้องจ่ายเงินไปกับเรื่องการแก้ไขปัญหาต่างๆ ต้องระวังการเสียเครดิต เพราะฉะนั้นห้ามใช้จ่ายเงินเกินตัว ระวังการใช้บัตรเครดิต ส่วนหนึ่ง ดาวพฤหัสมาจากภพบริวาร เมื่อดวงดาวนี้โคจรอยู่ในภพอริ ทำให้การจัดการเรื่องบริวารนั้นมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นบริวารที่ทำงาน หรือคนที่อยู่รอบตัวที่อายุอ่อนกว่า ก็อาจจะสร้างปัญหาให้เจ้าชะตาในช่วงเวลานี้ได้สำหรับการงานชาวลัคนาราศีพิจิก ปี 2566 เป็นปีแห่งการบุกเบิก จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ยังไม่เคยทำ ไม่คุ้นเคย เริ่มเพื่อให้มีความสำเร็จตามมา ต้องสู้และลุยกับอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาเยอะ แต่เจ้าชะตานั้นจะผ่านไปได้แน่นอน และความสำเร็จก็ตามมา ในส่วนของคนที่ทำงานประจำปลายปีนี้เล็งเปิดร้านสามารถทำได้เลย สำหรับการเงินใช่ว่าเงินไม่ดี ดวงดาวการเงินมีพลังมาก แต่มีดาวอื่นมาพัวพัน หาเงินได้แต่ก็มีคนยืมไป หรือหาเงินได้ก็ต้องใช้จ่ายดูแลคนในครอบครัว คนรอบตัว มีเงินมีรายได้ไม่น่าห่วง แต่เรื่องรายจ่ายที่ปฏิเสธยากคือเรื่องภายในครอบครัว ให้วางแผนให้ดีนั่นเอง สำหรับความรักมีการเปลี่ยนแปลงในปี 2566 มฤตยูยังไม่ไปไหน ยังคงอยู่ และส่งผลต่อไปอีกหลายปีเลยทีเดียว เรื่องคู่ครองมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมหรือคนเดิม แต่มีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับเรามากขึ้น สำหรับเรื่องสุขภาพการดูแลตัวเอง โรคประจำปี 2566 ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษ เรื่องดีเรื่องเด่นของชาวลัคนาราศีพิจิก มีโชคเรื่องงาน การงานมีการยกระดับอย่างชัดเจน ได้งานใหม่ หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ก้าวหน้าไปอีกขั้น มีอาชีพใหม่ๆ และอาจได้เริ่มธุรกิจเป็นของตัวเองด้วย คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว มีเกณฑ์ได้ลูกน้องมาช่วยงาน ธุรกิจยังเติบโตและขยายตัวต่อไปได้อีก แต่ข้อที่ควรระวัง มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ แต่ได้มาเท่าไหร่ก็รั่วไหลออกเกือบหมด ต้องหมุนเงินตลอดเวลา มีการซ่อมบำรุง เรื่องที่เกี่ยวกับคนในครอบครัว จะมีคนมาหยิบยืมเงินหรือทรัพย์สิน ระวังคนที่อ่อนวัยกว่าจะสร้างปัญหา และอาจทำให้ทรัพย์สินเสียหายได้ ระวังไขมันในร่างกายเพิ่มขึ้น หาเวลาไปตรวจสุขภาพกันด้วยนะคะ การงานช่วงนี้มีเรื่องที่ต้องแก้ไข แก้ปัญหา มีความจุกจิก แต่มีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยาย พนักงานประจำจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา มีงานเร่งด่วน ระวังเรื่องการพูดจาการเจรจา การเซ็นสัญญาเอกสาร การประสานงาน อาจมีการสื่อสารที่ผิดพลาด ต้องรอบคอบให้มาก ในช่วงนี้อาจจะต้องตัดสินใจ อะไรที่มันสำคัญเป็นการปรับเพื่อการเปลี่ยนแปลง ด้านการเงินมีเกณฑ์ใช้จ่ายไปกับสินค้าที่มีราคา เช่น บ้าน รถ ทองคำ เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ คนทำธุรกิจการเงินหมุนคล่อง ส่วนพนักงานประจำมีโอกาสได้โบนัสพิเศษ มีอาชีพเสริม หรือได้จากการเสี่ยงดวง เสี่ยงโชค ทำยอดได้ตามเป้า คนมีคู่เข้าอกเข้าใจกันดี มีเวลาได้ปรึกษา หรือมีกิจกรรมทำร่วมกัน คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอกับคนหน้าตาดี ได้เจอคนถูกใจ มีคนเข้ามาจีบ ใครที่ชอบการสรุปดวงแบบนี้ฝากกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับเลขเบอร์โทรศัพท์ เสริมดวงเสริมความมงคล ติดตามได้ในท้ายคลิปนะคะ สุขสมหวังสำเร็จทุกท่าน สวัสดีค่ะ อัปเดตดวงใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะคะ